เพื่อนๆนะครับนั่งอยู่ตรงคนขับใช่ไหมครับแล้วก็ถอยมาครับนะครับถอยมาปุ๊บนะครับทริคอยู่ตรงนี้ครับในการถอยนะครับถอยซ้าย เพื่อให้รถนะครับ พ้นตรงมุมนี้นะครับไม่ไปครูดนะ สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการถอยนะครับถอยออกจากมุมตึกนะนะครับมีเพื่อนๆนะครับถามหลังไมค์เข้ามาว่าที่ทำงานนะครับ มีที่จอดรถตรงหลังตึกนะครับเวลาเอารถออกมาเนี่ยครับเวลาเข้านะครับก็เอาหน้าเข้านะครับเพราะว่าต้องรีบเอาหน้าเข้าปุ๊บนะครับไม่มีเวลาเอาหลังเข้านะครับ เพราะว่าต้องรีบขึ้นไปทำงานนะครับพอหน้าเข้าปุ๊บนะพอเลิกงานแล้วก็เอาหลังออกครับนะครับก็มีหลายครั้งหลายครานะครับที่ด้านข้างฝั่งซ้ายนะครับไปครูดนะครับตรงมุมเสามุมตึกเนี่ยนะครับเป็นรอยนะครับก็ช้ำใจนะครับ พี่ตั้มครับมีวิธีแก้ยังไงช่วยแนะนำผมหน่อยได้ไหมครับอ่าวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะนะครับในการถอย ตรงมุมตึกนะนะครับฝั่งซ้ายมือนะครับเอาด้านท้ายออกนะครับอ่าเราจะมีจุดสังเกตยังไงนะครับอ่าก่อนที่จะไปดูนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่ม Subscribe สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะนะครับอ่ามาพร้อมกันแล้วนะครับไปดูกันเลยครับ มีเพื่อนๆนะครับถามเข้ามาว่านะครับ ที่ทำงานนะครับมีที่จอดอยู่เป็นหลังตึกนะนะครับก็จะจอดที่ประจำนะครับแล้วก็เวลาออกจากที่ทำงานนะครับจะต้องเดินทางมาปุ๊บถอยหลังมาปุ๊บเลี้ยวซ้ายนะครับ บางทีก็ถอยมาปุ๊บครูดตรง มุมตึกเงี้ยครับทำให้รถเป็นรอยนะครับก็เจ็บใจนะครับอ่านะครับวิธีการถอยนะครับโดยที่เพื่อนๆนะครับจะถอยเข้ามาอย่างนี้นะครับปุ๊บถอยหลังมาปุ๊บแล้วหักซ้ายนะครับเข้ามาปุ๊บนะครับ อ่าแล้วก็เดินรถออกไปปุ๊บอย่างนี้นะนะครับอ่าไปดูคลิปกันเลยครับ ในการถอยรถนะครับอ่า ตรงมุมนะครับด้านซ้ายนะนะครับ ด้านซ้ายฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นมุมนะครับ เป็นมุมตึกนะนะครับเวลาเพื่อนๆนะครับ ถอยหลังออกนะครับ ถอยหลังออกแล้วไปเจอมุมอย่างนี้นะครับมุมซ้ายมือนะเราจะถอยเลี้ยวซ้ายไม่ให้ด้านข้างรถเรานะครับ ไปครูดกับผนังไปครูดกับเหลี่ยม มุมของกำแพงจะทำยังไงนะครับสำหรับ กรณีแบบนี้นะครับเรามองในมุมรถนะครับ ในมุมคนขับเนี่ยนะครับความรู้สึกว่าตรงนี้ฝั่งนี้มันจะแคบนะครับระหว่างช่องว่างระหว่างมุมตึกนะครับกับตัวถังรถก็จะแคบนิดนึงนะครับในมุมมองของคนขับนะครับวิธีการกะระยะนะครับ ผมจะวิเคราะห์อย่างนี้ครับนะครับผมจะใช้นะครับนี่ครับ ผมจะใช้ที่จับมือนะครับ ผมจะใช้ที่จับมือเปิดประตูฝั่งผู้โดยสารนะก็คือตรงนี้นะ อ่าตรงนี้นะครับที่อยู่ตรงนี้นะเนี่ยที่เปิดที่ที่เปิดประตูนะครับที่อยู่ตรงนี้นะนะครับในการกะระยะนะนะครับอ่าอย่างนี้ครับเวลาเราถอยหลังมาใช่ไหมครับนี่ครับตรงนี้คือที่เปิดประตูนะนี่ครับที่เปิดประตูตรงข้างประตูเรานี่นะนะครับอ่าที่เกิดข้างประตูเรานี่นะครับตำแหน่งเดียวกันนะนะครับอ่าผมจะใช้ตรงนี้นะครับ กะระยะนะครับก็คือให้ตรงนี้นะครับ ก่อนถึง มันจะเฉียงเฉียงนะครับ ให้ให้ให้ตำแหน่งของที่จับมือนะครับ อยู่ก่อนที่จะถึงตรงมุมนะครับ พอตำแหน่งที่จับมือนะครับ เลยมาปุ๊บใกล้จะถึงตรงมุมนี้นะครับผมหักซ้ายให้หมดครับเมื่อหักซ้ายแล้วนะครับรถก็จะไหลไปครับนะครับเพื่อนๆนะครับอาจจะคิดว่าเอ๊ะพี่ตั้มหักซ้ายแล้วด้านข้างมันไปครูดแน่นอน ไม่ครับพอหักซ้ายแล้วนะครับด้านหน้าเราจะกวาดด้านหน้ารถเรานะครับ ด้านหน้าฝั่งซ้ายเราจะจะกวาดออกครับเราหักซ้ายใช่ไหมครับด้านหน้าฝั่งซ้ายไอ้ฝั่งขวาเราจะกวาดออกปุ๊บพอกวาดออกแล้วนะครับ ตัวถังเรานะครับจะเริ่มห่างออกจากกำแพงนะนะครับอ่าฟังดูเพื่อนๆอาจจะงงไม่รู้เรื่องพี่ตั้มพูดอะไรวะด้านหน้ากวาดออกด้านข้างไม่ชนกำแพงอ่ะเรามาดูภาคปฏิบัติกันครับว่าเป็นยังไงนะอ่ะมาดูกันครับ เริ่มแรกนะครับเราใส่เกียร์ถอยหลังก่อนครับปุ๊บอ่าทีนี้นะครับเมื่อใส่เกียร์ถอยหลังเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็มองกระจกมองข้างนะเราก็ดูที่จับมือนะครับเป็นหลักนะเราตาจ้องที่จับมือนะครับไอ้ที่ตรงประตูเปิด ที่จับเปิดประตูด้านฝั่งซ้ายนะนะครับตรงนี้นะครับเราจะถอยนะครับโดยที่ให้ล้อตรงก่อนนะนะครับล้อตรงก่อนนะครับ เราจับพวงมาลัยให้ตรงนะครับไม่ต้องเลี้ยวนะไม่ต้องเลี้ยวครับอ่าดูกระจกมองข้างครับนะครับแล้วเราก็ถอยมาตรงๆครับถอยมาตรงๆปุ๊บนะครับถอยมาตรงๆเสร็จแล้วนะครับ สังเกตนะครับให้ที่จับพวงมาลัยนะครับเอ้ยที่จับประตูนะที่จับประตูด้านข้างของเรานะครับ ให้ทะแยงทะแยงนะครับ ทะแยงกับมุมของตึกนะนะครับก็คือให้มือจับประตูฝั่งผู้โดยสารฝั่งผู้โดยสารนี่นะครับ ก่อนที่จะถึงมุมนะครับนี่ครับประมาณนี้นะประมาณนี้อาทะแยงประมาณนี้นะครับ ปุ๊บนะครับเราก็ หมุนซ้ายหมดเลยครับนะครับหมุนซ้ายหมดเลยครับหมุนเลยหมุนหมุนซ้ายพร้อมกับปล่อยไหลด้วยนะนะครับพร้อมกับปล่อยไหลนะครับปล่อยรถไหลนะครับอ่าเราดูมุมนี้ถ้าเราดูกล้องมองถ้าเราดูกล้องมองหลังนะครับมันจะมีความรู้สึกว่าโอ้โหพี่ตั้ม ข้างรถเรา เฉียดกับประตูเอ้ยเฉียดกับผนังตรงเหลี่ยมตึกโอ้โหไม่ได้พี่ตั้มไปไม่ได้หรอกเนี่ยมันอันตรายเนี่ยมันฉิวเฉียดมากเลยเนี่ยแต่พอเรามองกระจกมองข้างครับห่างไหมครับ อ่าห่างนะนะครับห่างทีนี้นะครับพวงมาลัยผมหมุนซ้ายหมดเลยนะ หมุนซ้ายหมดปุ๊บนะครับ แล้วเราก็ ปล่อยรถไหลไปครับเท้าผมอยู่ที่เบรกนะเท้าผมอยู่ที่เบรกนะครับแล้วก็ยกเบรกขึ้นมาครับแล้วก็ปล่อยไหลไปเท้าผมยังอยู่ที่เบรกนะนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าด้านท้ายเรานะครับ ค่อยๆค่อยๆเข้าไปใกล้ๆตึกใช่ไหมครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ครับที่บอกว่าด้านหน้าครับ ด้านหน้าเราจะกวาดออกทางฝั่งขวานะครับด้านท้ายเรานะครับ ด้านท้ายเราจะเข้าหาตึกแต่มันจะแต่มันจะ ช่องว่างระหว่างตึกนะครับ มันจะคงที่นะนะครับช่องว่างตรงนี้มันจะคงที่นะครับเพื่อนๆดูนะตอนนี้พวงมาลัยนะครับ ผมยังหมุนซ้ายค้างอยู่นะนะครับยังหมุนซ้ายค้างอยู่นะครับอ่าทีนี้นะครับเรามาดูข้างตึกกันครับอ่าเรามาดูข้างตึกกันนะนะครับผมปล่อยไหลครับพวงมาลัยซ้ายค้างอยู่นะครับนี่ครับผมค่อยปล่อยไหลไปครับนะครับปล่อยไหลไปนะครับปึ๊บ ครับเห็นไหมครับมันจะเริ่ม มันจะยังคงที่อยู่นะครับ แล้วก็เริ่มออกห่างมานะครับด้านหน้าเรานะครับ ด้านหน้าเรากวาดออกมาแล้วนะครับกวาดมาปุ๊บนี่ครับ ดังนั้นด้านข้างฝั่งซ้ายเรานะครับ ปุ๊บนะครับเราก็ดูครับทีนี้นะครับเมื่อเรา พ้นออกมาแล้วนะครับเราเห็นว่าด้านข้างนะครับเห็นไหมครับว่าเราไม่เข้าไปใกล้ตึกเลยนะครับนี่ครับเราไม่เข้าไปใกล้ตึกเลยนะครับเราก็ดูกระจกมองข้างนะครับว่านี่ครับให้ตัวถังเรานะครับขนาน กับทางนะนี่ ถ้าเพื่อนไม่มีร่องตรงนี้นะครับก็ให้ดูตรงตึกนะครับ ตรงผนังตรงกำแพงเนี่ย ให้มันขนานกับตัวถังรถเราแต่ถ้ามีร่องอยู่ตรงนี้นะครับเป็นทางเดินน้ำอ่ะเราก็ใช้ร่องนี้นะครับขนานกับตัวถังรถเรานะครับอ่าดูนะครับ ปึ๊บนะครับพอ ขนานปึ๊บนะพี่ตั้มขนานแล้วยังไงต่อครับอ่ากะให้ขนานก่อนครับขนานปึ๊บอ่าพอขนานเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็คืนพวงมาลัยตรงครับนะครับคืนพวงมาลัยตรงปุ๊บนะครับปล่อยเบรกนะครับปล่อยเท้าจากเบรกให้รถไหลนะครับคืนพวงมาลัยตรงเสร็จแล้วนะครับเราก็ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับว่าเราขนานไปเรื่อยๆไหมอ่าถ้าขนานปุ๊บเราก็ปล่อยนี่ครับพวงมาลัยผมตั้งตรงนะพวงมาลัยผมตั้งตรงนะครับแล้วก็ปล่อยไหลนะครับเท้าผมอยู่ที่เบรกนะเท้าผมอยู่ที่เบรกนะครับผมยกเท้าออกจากเบรกนะครับปล่อยให้รถไหลนะครับไปไปปุ๊บมาประมาณนี้นะครับเราก็ดูไปเรื่อยๆนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับมีกล้องมองหลังก็ดูกล้องมองหลังด้วยก็ได้นะนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวาด้วยก็ได้ครับเพื่อความชัวร์ แต่ว่าถ้าเราดูนะครับมันต้องมีจุดจับนี่ครับจุดจับก็คือว่า ฝั่งขวามีจุดจับไหม พวกร่อง ระบายน้ำพวกกำแพงฝั่งขวาไม่มีครับมีแต่ฝั่งซ้ายครับดังนั้นเราก็เอาฝั่งซ้ายเป็นหลักนะครับให้ขนานนะนะครับเราก็ดูครับว่าขนานไหมนะครับเมื่อขนานแล้วก็ตรงไปครับตรงไปตรงไปปุ๊บนะครับ เมื่อใกล้จะถึงปุ๊บนะครับเราก็หักแล้วก็ใช้มุกเดิมครับ หักซ้ายหมดเลยครับ หักซ้ายปุ๊บนะครับหักซ้ายนะครับ นี่หักซ้ายหมดเลยนะครับ อ่านี่หักซ้ายหมดเลยนะครับเราก็ปล่อยรถไหลไปครับปุ๊บนะครับปล่อยรถไหลไปปุ๊บนะครับอ่าปล่อยรถไหลไปครับนะครับปล่อยรถไหลไปใช้มุกเดิมครับปล่อยรถไหลไปปุ๊บนะครับแล้วก็ดูนะครับ กระจกมองข้างนะครับแล้วก็ดูว่าตัวถังเราขนานกับร่องน้ำไหมขนานกับแนวปูนไหมอ่าขนานเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะครับ นี่ครับ เมื่อขนานเรียบร้อยแล้วนะครับปุ๊บอ่าตัวเราก็ขนานกับถนนด้วยเหมือนกันนะครับใส่เกียร์เดินหน้าครับ แล้ว คืนล้อตรงครับปุ๊บอ่า แล้วก็ยกเท้านะครับจาก เบรกมาที่คันเร่งครับอ่าประมาณนี้ครับ แล้วก็เติมคันเร่งไปครับอ่านะครับ เติมคันเร่งไปปุ๊บมาเราก็ขับตรงไปได้เลยนะประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการถอยนะครับด้านเอาด้านท้ายออกนะนะครับโดยที่เราต้องเลี้ยวซ้ายด้วยนะนะครับเอาด้านซ้ายนะครับฝั่งซ้ายมือเราเนี่ยนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับถอยออกไปปุ๊บอ่าเราจะมีวิธีการกะยังไงนะครับเมื่อธรรมดาเราเดินหน้ามันก็ง่ายอยู่แล้วนะครับแต่พอถอยหลังออกนะครับเราจะทำยังไงนะครับวิธีการก็ใช้ที่จับประตูฝั่งผู้โดยสารของเรานั่นเองนะครับ ทริคนี้นะครับใช้ได้เฉพาะรถเก๋งนะนะครับรถเก๋งที่เป็นซีดานที่เป็นสี่ประตูห้าประตูใช้ได้หมดเลยนะครับอีโคคาร์ซิตี้คาร์นะครับใช้ได้หมดเลยนะครับแต่ว่ารถ กระบะ รถแวนใช้ไม่ได้นะครับรถแวนต้องใช้อีกระยะหนึ่งนะนะครับกระบะก็ต้องใช้อีกระยะหนึ่งนะเพราะว่าด้านท้ายกระบะยาวกว่าด้านท้ายรถแวนรถตู้ยาวกว่านะครับก็ต้องใช้มุมอื่นนะครับใช้จุดอื่นในการกะระยะนะอันนี้ก็จะเป็นทริคของรถเก๋งเท่านั้นเองนะครับถ้าเพื่อนๆขับรถเก๋งแล้วเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ เลี้ยวซ้ายออกมุมตึกนะครับลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับรับรองว่าสะดวกสบายนะครับผมขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ